นี้เลยค่ะ ไข่ลูก อืม มาดูฟองนี้ค่ะ ปอกให้ดู อือหือ เนี่ยไข่ลูกของแท้ ว้าวว้าว แบบนี้เลยค่ะ ไข่ลูกเวียดนาม ดูเลยค่ะ อืม เอาแบบ เวียดนามเลย จิ้มค่ะ จิ้มแจ่วเวียดนาม ผักแพรนี่ค่ะ อืมแบบนี้เลยค่ะ อืมนี่โอ้ บอกไง อ๋อ อืม จิ้มนี้ค่ะ ต้องกินกับผักอันนี้นะคะ